ก็ช่วงแรกก็เป็นเรื่องของ การทำความเข้าใจ ประมาณสักห้านาที ท่านทั้งหลายก็มา ร่วมกันสวดมนต์ เรา เกิดจากภายในที่มีความปรารถนาดีต่อตนเอง มีความเข้าใจว่าประโยชน์ที่เราจะได้ จากการที่เรามาสวดมนต์ มาเจริญภาวนา เราได้ประโยชน์มีคุณค่าทางด้านจิตใจ เราได้กัลยาณมิตร ที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ ธรรมะในเรื่องของประโยชน์ของการ ทำวัดสวดมนต์เช่นเดียวกัน อีกด้านหนึ่งก็คือ เรามาระลึก ถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ในพระไตรปิฎก พระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อครั้งพระองค์ยัง ไม่ได้บวชนั้น พระองค์ก็มีชีวิต ที่มีความโลภความโกรธความหลง มีกิเลสมีตัณหาเช่นเดียวกับบุคคลทั่วไป แต่เมื่อพระองค์ทรงระลึก เห็นว่า บุคคลทั้งหลาย ทำไม ยังวนเวียนอยู่ในความทุกข์ น่าจะมีหนทางใดที่จะแก้ทุกข์ได้พระองค์ทรงตัดสินใจ แสวงหาหนทางในการพ้นทุกข์ ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ในการที่จะ หาวิธีการในการพ้นทุกข์ให้ได้ นี่แหละจึงเป็นที่มาว่า ทำไมเราจึงสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญว่าพระองค์เป็นผู้มี พระบริสุทธิคุณ เพราะว่าพระองค์ มาจากบุคคลธรรมดาเช่นเดียวกับพวกเรานี้แหละมีเลือดเนื้อเหมือนกัน แต่เสียสละทุ่มเท ด้วยความยากลำบาก จนประสบความสำเร็จ ในการพ้นจากกิเลส ความโลภความโกรธความหลง มีจิตใจที่สะอาด บริสุทธิ์ ที่เราเรียกว่าพระบริสุทธิคุณ พระองค์ใช้ปัญญาของพระองค์พิจารณาไต่ตอง หาเหตุของความทุกข์ โดยเริ่มถักทอ ความรู้ความเข้าใจว่า สิ่งต่างๆนั้นล้วนแล้วสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ไม่ได้อยู่แยก ตัดขาดจากกัน พระองค์จึงดำริว่าเมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็ไม่เกิดขึ้น นี่เป็น พื้นฐาน ที่สำคัญ ซึ่งต่อมาพระองค์ก็มาสรุป รวมเป็นกฎที่เราเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเริ่มจาก สิ่งที่วนเวียนการเกิดแก่เจ็บตายของมนุษย์นั้น ไม่ว่าจะใน ภพชาติใดก็แล้วแต่ หรือว่าเกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็เพราะว่ามีเหตุ จากความไม่รู้ทั้งนั้น อันนี้เราเรียกว่าพระปัญญาคุณ ในสิ่งที่ พระองค์ได้ทรง รู้และเข้าใจนั้น ถ้าพระองค์ ไม่คิดจะถ่ายทอด ไม่คิดจะให้บุคคลอื่นได้รับรู้ตามพระองค์ พระองค์ไม่มี ความเมตตา พิจารณาเห็นว่าบุคคลยังมี กิเลสเบาบางยังมีอยู่ เราทั้งหลายก็คงไม่ได้ฟังพระสัทธรรมของพระองค์ แต่ว่า พระองค์ตัดสินใจในการที่จะถ่ายทอด สิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้มา แล้วไม่มีนอกไม่มีในไม่มีปิดบัง พระองค์ถ่ายทอดหมด ไม่มี เก็บไว้สำหรับศิษย์ผู้โปรด พระองค์ถ่ายทอดไปเสมอกัน แล้วแต่บุคคลจะนำมาใช้นำมาปฏิบัติ ตลอดพระพรรษาของพระองค์สี่สิบห้าพรรษา หลังจากตรัสรู้แล้วพระองค์ ดำเนินไปตามแว่นแคว้นต่างๆไปสนทนาไปพูดคุยไปทำความเข้าใจ ถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจของพระองค์ จนเป็นรากเหง้า ต้นเหตุของพระศาสนาสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน นี่แหละเราเรียกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ทั้งสามประการนี้เป็นสิ่งที่ เราทั้งหลาย ระลึกรู้พระคุณของพระองค์ ว่าพระองค์มี พระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ พระมหากรุณาธิคุณ โดยจากนี้ไปก็เข้าสู่ การทำจิตให้เป็นหนึ่ง วางจิตไว้ที่ตรงจมูก เมื่อลมไหลเข้าสังเกต เมื่อลมหายใจออกสังเกต เฝ้าสังเกต ด้วยความตั้งใจ